น้องเตื่อยฟิชชิ่ง เมียคนตกปลาพาทัวร์จ้า มื้อนี้สิพาไปทัวร์ทะเลจ้า พาไปกินกาแฟอยู่ทะเล มาจ้า ตามมาเลย ถ่ายออกมา ไปจ้า เฮาสิไปทะเล มื้อนี้น้องเตื่อยอาสาเป็นคนขับรถจ้า ไปกันเลย
하이패스는 빠르고 편리합니다.
ได้กินข้าวข้างทางไหม มีปูบ่มื้อนี้ มีปลากาน้อยบ่แม่ มีปูก็มี นี่ร้านกาแฟร้านนี้เปิด มีรถแคมปิ้งพร้อม อากาศดี เกาหลีออกมาแคมปิ้งหลาย อากาศดีบ่ดีก็บ่จักละ ฝนตกก็มา ขอแต่ให้ได้หยุด ตอนนี้เราก็มากินกาแฟอยู่ร้านกาแฟจ้า นั่งถ่ากาแฟคราวหนึ่ง สั่งกาแฟแล้วจ้า บรรยากาศร้านกาแฟดีๆ จ้า ลงกินกาแฟริมทะเลจ้า เดี๋ยวรอกาแฟแล้วก็ขนมปัง เดี๋ยวเราไปนั่งชมบรรยากาศข้างนอกกันจ้า อ๋อมันต้องอันนี้เลยป่ะ ตอนนี้เราก็มาฮอดทะเลแล้วจ้า มากินลมชมวิวทะเลมาเล่นซื่อๆจ้าหนีจากน้ำจืดมาหาน้ำเค็มจ้า มาหาย่างออกกำลังกาย กินกาแฟ ชมนกชมไม้ไปละจ้าวันหยุดอยู่บ้านบ่ได้ย้านเป็นไข้จ้า ก็เลยชวนนายโยออกมาย่างเล่น มาชมวิวทะเล
เฮ็ดแดด
คุณบอก
ปาดเรือใหญ่
เขาก็ลงมาทะเลแล้วเด้อจ้าทุกคน มาเบิ่งอันนี้ทั้งทะเลสิพามาเบิ่งอันดอกลิลลี่ ลิลลี่ลายเสือ งามบ่ค่ะทุกคน ดอกลิลลี่ลายเสือ Tiger Lily ชื่อมัน นี่กำลังบานจ้า สวยงาม ก็มีหลายต้นอยู่เด้อค่ะ นะ โอ้ มุมนั่น นี่ก็มีสิจ้ะ จ้ะ ลงมาทะเลแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3จ้ะ แต่ว่าบรรยากาศก็มืดครึ้มบ่าย 3 โมงครึ่งจ้ะ นี่บ่าย 3 โมงครึ่ง บรรยากาศมืดครึ้ม ฝนบ่ตก แดดบ่ออกจ้ะ ไอโยตีปลาทะเล มีปลาหยังน้อ ปลาสิมาเก็บหอยแมลงภู่จ้าทุกคนเนี่ยหม้องนี้ล่ะ เก็บหอยแมลงภู่น้ำบ่ทันลงบ่ทันได้เห็นโตหอยอยู่ ต้องรอน้ำลง น้ำลง6 โมงแลงพู้นล่ะ ไอโยตีปลาหยังนะจ้า
ลองตีเบิ่งซิจ้าจักปลาหยังบุล่ะ ว่าสิตีปลาดาบยามมื้อแลง
รอตีปลาดาบบ่
จ้า ปลาดาบมันเงินมื้อแลงพุ่น
บรรยากาศทะเลจ้าทุกคน อยู่บ้านบ่ได้มันสิเป็นไข้จ้าฝนตกแดดออกก็ออกมาเที่ยวทะเลออกไปต้องไปให้ได้ไปหนองน้ำไปเล่นอยู่หนองน้ำมีแฮงแล้วจ้ะชีวิตติดหนองน้ำเดี๋ยวสิพาไปหาเลาะเบิ่งอีปูจ้ะอันอยู่หม้องนี้อันคนเกาหลีเพิ่นก็มาตีปลาได้จ้ะอยู่มุมพู้นน่ะตีปลาทะเลคือกันสิพาลัดเลาะไปเบิ่งอันนั้นคนเกาหลีเพิ่นตีปลาจ้ะย่างนำโขดหินนี่ล่ะไปโอ้อีปูแหมทุกคนอยู่ในหลืบพู้นน่ะค่ำๆคือสิหลายเนาะช่วงนี้อีปูออกอยู่เดะจ้ะแต่ว่าอั่นเราบ่ได้มาเก็บอีปูบ่ได้เอาอั่นไฟอั่นหม้อแบตมาเนี่ยๆทุกคนทุกคนตัวใหญ่คนเห็นบ่จ้าพู้นน่ะอีปูโอ๊ยมันอยู่ในหลืบทุกคนอาจจะมองบ่เห็น ปูหินจ้ะปูหินอั่นปูกระดอง เอาไปดอง ดองอีปูใส่น้ำตำบักหุ่งพู้นคนเกาหลีมาตกปลาหลายหลายจ้ะเดี๋ยวเห็นบ่บุล่ะทุกคนพู้นน่ะอยู่ฝั่งพู้น2 4 6 8เว้ย10ปลายได้จ้ะพู้นน่ะบรรยากาศดีบ่แดดบ่ร้อนลมก็บ่แรงจ้ะคลื่นก็บ่ปานใดอันนี้เรือออกคลื่นก็เลยตีเข้ามาหลายโอ้เก็บปูคือสิคักรอให้ค่ำนี่ปูหลายแมงสาบก็หลายคือกันจ้าแมงสาบทะเลว่างหันหันเห็นอีปูอยู่แถวนี้ล่ะไปไสแล้วบุพู้นเข้าไปในหลืบแล้ว นี่ดอกลิลลี่พู้นน่ะทุกคนตัวหนึ่งน่ะอยู่ในหลืบพู้นทุกคนจ๋านายกเพิ่นได้ปลาดาบจ้าเพิ่นว่าอั่นตีปลาเล่นๆว่าซั่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาจ้าเนี่ยเบิ่งสิพากันโดดข้ามน้ำไปโลดฮึบเฮ้ยบ่ว่าแต่ยามมื้อแลงเด้อจ้ะยามมื้อเว็นตอนนี้บ่าย 3 ครึ่งปลาดาบกับเขาคือกันจ้านี่ปลาดาบเงิน อันชื่อภาษาเกาหลีเอิ้นว่าจั่งใดก่อนนายก
เอ้ยคันจิ
คันจีโอ
คัน้
งามอยู่เด้อค่ะทุกคน
ระวังมือระวังมือนะกัดมือนะสิได้เปลี่ยนลองเอามาลงกันบ่เนี่ย
อู้งามอยู่จ้ะไซน้อย ช่วงนี้กำลังไซน้อยเข้าปลาดาบเงิน เอาไปทอดจ้ะแซ่บๆแต่ว่าอันเกาหลีน่ะถ้าไซใหญ่เขาเจ้าสิเอาไปย่างจ้ะอันหมักซอสย่าง ว้าวนายโยปลาดาบเงินขึ้นมาอีกแล้ว ได้4 ตัวแล้วเด้อค่ะทุกคน หมานๆจ้ามื้อนี้ปลาดาบเข้าหลาย
ไปซากคอคอคอมา
น่ะ
หมุนตักตัก
ขันบ่ได้วะปากบ่อยาก บ่คือบ่คือบ่คือ
เกยน้ำลาย โดนครับโดน นี่ท่านเด็ด ของแซงลังแซงลัง
ทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็จะ5 โมงแล้วรอน้ำทะเลลงอีกจักหน่อย เริ่มเห็นหอยแมลงภู่แล้วค่ะ นี่ ไปเก็บมาตัวน้อยๆแต่รอน้ำลงอีกนิดนึง อาจจะเจอตัวใหญ่กว่านี้จ้า เตรียมความพร้อมจ้าทุกคนสิลงเก็บหอยแล้ว ใส่ชุดกัน ย่านเปียกจ้า เดี๋ยวอัน น้ำทะเลสิทะลักขึ้นมา ยัด ใส่ชุดออกหากิน ทุกคนคะชุดพร้อมแล้วอุปกรณ์หากินคู่ถังเขาก็พร้อมแล้วจ้า เมื่อกี้อั่นลงไปเบิ่งใกล้ๆนี่ค่ะ มีอันน้อยๆตัวน้อยๆห่างๆจ้าบ่หลายทางนี่สิพาไปเก็บฟังพุ่นจ้าจังค่อยหลายไป ทุกคนจ๋า ได้หอยนางรมจ้าพอดีเลยหน้าบ้านเฮามีอันผักกระถินผักเกษตรกำลังปงยอดเดี๋ยวสิเอาไปกิน หอยนางรมไปกินกับผักกระถินจ้า พี่น้องจ้านี่หอยแมงภู่จ้า อันนี้มันโตน้อยอยู่นะคะยังกินบ่ได้มันกำลังเป็นลูกน้อยๆอยู่ นี่ละจ้ามองเกิดกำเนิดมันน่ะอ้าวมันมาแต่ทะเลแหมค่ะ ทุกคน เป็นแพบักใหญ่นึง แต่ว่าเฮาบ่กินเขาได้อค่ะ อันนี้มันโตน้อยโพด ดำปื้อปื้อ
เอาลงไปครับ
ลูก ลูกหอยแมงภู่จ้าอันน้ำซัดเพิ่นขึ้นมาเดี๋ยวสิเอาลงไปใส่น้ำพุ่นล่ะ แต่ว่าน้ำอัน ตีขึ้นมาเนาะนี่ หาคัก สะอ่อน สะอ่อนความดกของหอยแมงภู่ แถวนี้ใส่ใหญ่ไข่แหน่ก็อยู่ทางนั้นอยู่จ้า นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งดำๆนี่แม่นเบิดเด้อค่ะ แต่ว่า อันเบิ่งในกล้องก็สิเหลียวบ่ค่อยเห็นเนาะ โอ้ย นี่จ้าทุกคน หอยแมงภู่เคยซื้อแต่น้ำอยู่น้ำรถน้ำตลาดนะจ้ะมาอยู่เมืองนอก มาอยู่เกาหลีหากินเอาจ้า มาเด้อมาเก็บใส่กันเนี่ย หลายหลาย โอ้เพียน่ะ ว้าว เห็นว่าไม่สาบหอย ว้าว หมานอยู่เด้อค่ะ เอาหน่อยเยอะก็เสียหอยสิบาทมือนะ อ๋อ คน บอกแล้วว่าหม่องนี้นี่ดงมันโลด ดงหอยแมลงภู่
โอ้โห สวยดิ
ตัวน้อยๆ บ่ต้องเอา เอาตัวใหญ่ๆ โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้อเนี่ย เอาอยู่จุ่มเดียว
ต้องเอาน้ำสากเอา
เอาน้ำฉันเลยเหรอ อ่ะ อ่ะ โอ้ นั่นน่ะ ตัวใหญ่ เอามันจะเหี่ย ตรงนี้มันไม่มีนะ เดี๋ยวเอานี้ก็ได้ พอแล้วยัง ไป
พอกินพอละ
พอแล้วจ้ะทุกคน พอกินแล้ว ได้เต็มคุแล้วจ้ะ สิพากันอวยเมือแล้วบัดน่ะ ได้เอาแต่พอกิน เอาคัดเอาแต่ไซส์ใหญ่เนาะ ไปเลือกเอา กลับมานึ่งจ้า ได้ของกินแล้วจ้าทุกคน ขึ้นรถจ้า กลับบ้าน มานึ่งกินอยู่บ้านเฮา